จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ผม kongthap และนี่คือพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง ในยุคสมัยนี้นะครับหนังโป๊คือสิ่งที่ทำลายชีวิตมนุษย์นะครับอันดับต้นๆเลย แต่พวกเรากลับมองว่ามันคือเรื่องธรรมดา คุกในประเทศของแคนาดานะครับบางครั้งเนี่ยพวกเขาจะมีค่ำคืนของการกินพิซซ่า แล้วก็การดูหนังโป๊ ที่พวกเขาทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้นักโทษเนี่ยมีความ aggressive และก็มีความรุนแรงน้อยลง แน่นอนว่าหนังโป๊นั้นเนี่ยถ้าคุณติดมากๆ มันทำลายชีวิตทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แต่ผลเสียส่วนใหญ่นะครับจะตกที่ผู้ชายที่ติดหนังโป๊มากๆซะมากกว่า เคยดูสภาพร่างกายของตัวเองตอนที่ปลดปล่อยอสุจิของเราออกมาจากหำหรือเปล่าล่ะ อืม ทั้งหมดนั่นนะครับ นั่นคือพลังมหาศาลที่ถูกปลดปล่อย จากตัวคุณออกมา เราจะมาอธิบายให้เห็นภาพให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่าตอนนี้เรามีกระทิงสองตัวเนาะ ตัวที่หนึ่งคือกระทิงที่แข็งแกร่ง มันมีเขาที่ใหญ่ และคุณจะสามารถเห็นได้เลยว่ามันอันตรายแค่ไหนในสนามแข่งขันในงานโรดิโอส งานโรดิโอสก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คุณชินกันไหมครับ อืม ผมหวังว่าทุกคนน่าจะเคยดูผ่านๆมาบ้างนะ จะเรียกได้ว่ากระทิงตัวนี้คือกระทิงอัลฟาก็ได้ หน้าที่ของมันคือทำให้กระทิงตัวเมียเนี่ยท้องให้ได้มากที่สุด เอาง่ายๆนะครับ หน้าที่ของกระทิงตัวนี้คือต่อสู้กับกระทิงตัวอื่น เพื่อที่จะเป็นผู้นำ สองนะครับ มีเพศสัมพันธ์กับเพศเมียเพื่อที่จะผลิตลูกให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่ากระทิงตัวเนี้ยมีความเป็น masculine แล้วก็มีความเป็นผู้นำมากๆ แต่เมื่อคุณตัดหำของมันออกไปเท่านั้นละมันเหมือนกับการตัดความเป็น masculine ของกระทิงตัวนั้นออกไป มันจะกลายเป็นแค่วัวตัวหนึ่ง ตัวใหญ่แต่ง่ายที่จะชักจูง ควบคุมง่ายมากๆ ไม่มีความก้าวร้าว ไม่มีความเป็นนักสู้ ถ้าวัวตัวนี้สามารถที่จะเล่นวิดีโอเกมได้ และสั่งพิซซ่าได้ มันก็จะอยู่ในบ้านของมัน แล้วก็ใช้ชีวิตโดยการนอนบนโซฟา แล้วก็นั่งเล่นวิดีโอเกม คุ้นๆไหมครับ เหมือนกับผู้คนส่วนใหญ่ในสมัยนี้เลย พวกเขาง่ายที่จะควบคุม ไม่แปลกที่ยุคนี้หนังโป๊จึงสามารถที่จะควบคุมผู้ชายหรือว่าผู้คนหลายๆคนให้เป็นคนที่มันอ่อนแอ คุณลองคิดดูนะครับ หนังโป๊สมัยเนี้ยทั้งถูกแล้วก็ฟรีนะ ในสมัยก่อนในสมัยพ่อผมเนี่ยเออ บางทีคุณต้องไปซื้อ ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ออกไปร้านขายหนังโป๊อะ แค่นั้นน่ะคุณก็ต้องรวบรวมความกล้าแล้วไอ้เหี้ยกูจะไปซื้อหนังโป๊ บางทีพอคุณคิดอย่างนั้นน่ะคุณก็แบบว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าเหี้ยแม่งอายชาวบ้าน แต่ว่าในสมัยนี้ครับ หนังโป๊ทั้งถูกแล้วก็ฟรี ถ้าคุณมีมือถือสมาร์ทโฟน ซึ่ง สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แพงใช่ไหมแค่แม่งไม่กี่ร้อยก็มีละเออ บางทีก็หลักพันสองพันก็สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ลื่นเลย ขอแค่คุณมีมือถือสมาร์ทโฟน คุณจะสามารถดูมันได้ตลอด คุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการรอเลยครับ แค่หนึ่งวินาทีที่คุณกดปุ่ม คุณจะมีวิดีโอคุณภาพสูง และก็วิดีโอหนังโป๊มากมายอย่างไม่จำกัด โผล่เข้ามาในมือถือของคุณ คุณลองคิดดูว่าคุณสามารถที่จะเสิร์ชหาผู้หญิงแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผมสั้น ผู้หญิงผมสีฟ้าผสมผมสีชมพู คุณสามารถที่จะจินตนาการได้ว่าคุณจะมีเซ็กกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ในโลกนี้ และคุณก็ลูดหำของคุณไป เหมือนกับหนูที่ได้รับโดพามีนอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายครับ คุณจะหมดแรงแล้วก็เหนื่อย จนไม่อยากที่จะทำอะไร ในหนังสือ Think and Grow Rich ของ Napoleon Hill ครับ ที่เขาเนี่ยสัมภาษณ์นักธุรกิจที่ร่ำรวยกว่า ห้าร้อยกว่าคนเนี่ย พวกเขามักจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า sexual transmutation ครับ มันคือการเก็บพลังงานทางเพศ เพื่อใช้ไปกับการหาเงินแล้วก็พลังอำนาจที่แท้จริง พลังงานทางเพศโดยเฉพาะพลังงานทางเพศของผู้ชายเนี่ย คือพลังที่มีอำนาจมากๆในโลกใบนี้ครับ มันคือพลังที่จะทำให้พวกเราสร้างได้ดังพระเจ้า ออกคำสั่งได้เหมือนราชา แล้วก็ทำงานหนักได้ดังทาส เพื่อที่จะได้รับเป้าหมายที่พวกเราต้องการ ในหนังสือ The Way of Superman นะครับ ในบทเรียนหนึ่งได้กล่าวไว้ Turn your lust into gift เมื่อผู้ชายนะครับเจอผู้หญิงที่ตรงสเปค หรือว่าน่ารักหรือว่าสวยเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่พวกเขาเนี่ยจะรับรู้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างในร่างกายของเขา และมันทำให้เขาเนี่ยมีพลังงานทางเพศ แทนที่จะปลดปล่อยพลังงานทางเพศนั้นผ่านทางจินตนาการ คุณควรที่จะเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานนั้นให้เป็นประโยชน์ โดยการหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยให้พลังงานเหล่านั้นหมุนเวียนอยู่ภายในร่างกาย เอาจริงๆ แรงบันดาลใจในการหยุดช่วยตัวเองของผมคือการที่ผมบอกกับตัวเองว่า ผมจะไม่ปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ออกไปให้เสียเปล่า ผมจะเก็บไว้มีเซ็กกับผู้หญิงที่ผมต้องการที่จะเป็นภรรยาเท่านั้น มันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูเท่และก็หล่อ และหลายคนคงไม่เชื่อว่าผมสามารถที่จะเลิกมันได้ แต่ผมเลิกมันได้จริงๆนะครับ และมันเป็นความรู้สึกที่โคตรดีอ่ะ ผมใช้พลังงานเหล่านั้นไปปลดปล่อยในด้านที่จะทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต ผมนำไปปลดปล่อยในการออกกำลังกาย การทำธุรกิจ การไต่เต้าในหน้าที่การงานประจำของผม อาจจะมีหลายคนที่คิดว่าเราไม่น่าที่จะทำได้ การเลิกช่วยตัวเองเป็นอะไรที่มันยาก ไมค์ไทสัน นักกีฬาโอลิมปิกหลายๆท่านนะครับ พวกนี้คือตัวอย่างหรือแบบอย่างที่ดีมากๆ ในการเลิกช่วยตัวเอง พวกเขาไม่ได้เลิกขาด แต่พวกเขาดูว่าควรจะเก็บ energy เนี่ยไว้เพื่อทำอะไร ในการชกมวย ไมค์ไทสันก็เก็บพลังงานนี้ในการที่จะไปขึ้นสังเวียน นักกีฬาหลายๆคนก็เก็บพลังเหล่านี้เพื่อที่จะไปแข่งขัน หลังจากนั้นพวกเขาก็มีเซ็กส์ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพลังงานทางเพศคือพลังที่โคตรมีค่าครับ ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมพลังงานทางเพศได้ อย่างที่บอกครับ คุณจะสามารถสร้างได้ดังพระเจ้า ออกคำสั่งได้ดังราชา แล้วก็ทำงานได้หนักดังทาส แต่ถ้าคุณเอาแต่ช่วยตัวเองเป็นวันๆ แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นหลายๆครั้งต่อวัน คุณไม่ใช่กระทิงครับ คุณจะกลายเป็นแค่วัวตัวหนึ่งที่ไม่มีแรงไม่มี energy แล้วก็อ่อนแอครับ แล้วคุณจะเลิกช่วยตัวเองได้อย่างไร คงจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากที่จะได้คำตอบ หลายๆคนคงเคยได้ยินสังคม NoFap Community ใช่ไหมครับ หลายๆคนคงบอกให้คุณลองเลิกสัก สามสิบ วัน เลิกช่วยตัวเองสัก หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน ผมบอกได้เลยว่าคุณจะเลิกได้ สามสิบ วันครับ ถ้าคุณตั้งใจนะ คุณอาจจะเลิกได้ แต่หลังจากนั้นคุณจะกลับมาช่วยตัวเองเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการเลิกอย่างเห็นผล วิธีที่ผมใช้นะครับคือ progressive deload ในยิมเนี่ย เวลาที่คุณจะเพิ่มกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ คุณจะต้อง progressive overload นั่นก็คือการเพิ่มเวท เพิ่มน้ำหนักของแผ่นเหล็ก หรือว่าดัมเบล เพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักตัวเอง เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ อืม แต่ว่าในการเลิกช่วยตัวเอง ผมเรียกว่า progressive deload ก็คือสมมติว่าในเดือนนี้นะครับ มีจำนวน สามสิบ วัน ผมให้คุณช่วยตัวเองเหลือ ยี่สิบเก้า วัน เดือนต่อมา คุณลดเหลือ ยี่สิบแปด วัน อืม เป็นไง ฟังดูง่ายปะไอ้เหี้ย เฮ้ย มันก็ไม่ได้เยอะอะไร แค่เลิกหนึ่งวัน หลังจากนั้นก็ช่วยตัวเองได้เรื่อยๆ คุณทำอย่างเงี้ย จนมันลดไปเรื่อยๆครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วมันจะลดได้เหลือประมาณหนึ่งอ่ะ อย่างมากสุดอาจจะลดได้ได้เหลือประมาณ สิบสี่ วัน มันก็ดีกว่าการที่คุณช่วยตัวเองทุกๆวันครับ นี่คือวิธีที่มันได้ผลจริงๆ และผมใช้มาแล้วแล้วมันสำเร็จครับ แต่ว่ามันใช้เวลาไง แต่ว่าผมทำมันสำเร็จนะครับ และทุกๆครั้งที่คุณจะอยากช่วยตัวเองเนี่ย หรือว่าช่วยตัวเองนะ คุณไม่สมควรที่จะเปิดหนังโป๊ครับ นี่คือสิ่งที่ยากนะ แต่มันเป็น step แรกที่คุณควรจะทำให้ได้นะ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำ challenge นี้ เวลาที่คุณอยากที่จะช่วยตัวเอง ให้ไปนั่งอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็จินตนาการในหัวแทนที่จะมาเปิดหนังโป๊ ลองทำดู บางทีคุณจะหำหดไปเลย แล้วก็รู้รู้สึกว่าแบบไม่อยากที่จะช่วยตัวเองต่อไปละ อืม พอคุณทำแบบนั้นได้ เออ ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น สมองคุณแม่งจะเริ่มกลับมาปกติดีขึ้น และคุณจะเลิกช่วยตัวเองได้ ทำไมผมถึงแนะนำให้คุณเลิกช่วยตัวเองดูสักครั้ง แล้วชีวิตจะดีขึ้น ถ้าคุณเอาแต่ช่วยตัวเองทั้งวันทั้งคืน ดูหนังโป๊มากเกินไป มันจะทำให้คุณเนี่ยมีนักแสดงหนังโป๊เป็นล้านคนอยู่ในสมองคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติอะไรก็ตามเนี่ย แน่นอนครับ พอคุณมีภาพในหัวแบบนั้นเนี่ยเยอะๆ พวกเขาเนี่ยสวยและน่ารักกว่าผู้หญิงที่คุณจะเจอในชีวิตจริงนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็พวกเขาอาจจะหล่อกว่าผู้ชายที่คุณจะเจอในชีวิตจริง ความเป็นจริงก็คือคุณจะไม่กล้าคุยกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงในชีวิตจริงครับ เพราะว่าคุณจะจินตนาการเขาในด้านของเรื่องของเพศ ผมเคยเป็นไง ผมช่วยตัวเองทุกวันเวลาคุยกับผู้หญิงเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้เห็นเขาใส่เสื้อผ้า ผมแทบจะจินตนาการในหัวว่าเขาแม่งถอดเสื้อผ้า ซึ่งแม่ง ซึ่งแม่งไม่ดีเลย แม่งทำลายชีวิตชิบหาย แม่ง แม่งทำให้ผมเนี่ย ไม่กล้าที่จะคุยกับผู้หญิงอะ เออ แต่พอผมเลิกผมไม่มีความคิดแบบนั้นเลย อืม มันดีจริงๆนะ ถ้าคุณยังเอาแต่ช่วยตัวเองแล้วก็ทำแบบนั้นอยู่เนี่ย คุณจะเอาแต่สั่งอาหารมากินที่บ้านนั่งช่วยตัวเอง เพราะว่าอะไร มันง่าย มันง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องใช้ความกล้าหาญอะไรในการฝึกฝนตัวเองให้จีบผู้หญิงสวยๆติด จีบคนที่จะมาเป็นภรรยาของคุณในอนาคต คุณไม่ต้อง เพราะว่าคุณมีภรรยาในโทรศัพท์ และคุณก็นั่งช่วยตัวเอง ผมไม่อยากให้เจเนอเรชันของเราเป็นแบบเนี้ย ผมอยากให้คุณลองเลิกดูสักครั้ง แล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะบังคับชีวิตของคนทุกคนได้ แต่ผมจะบอกว่ามันดีจริงๆนะเพื่อน ลองเลิกดูสักอาทิตย์ก็ได้ และผมหวังว่าคุณจะไม่เลือกทางที่มันง่าย ทางที่มันง่ายมันคือทางที่หลายๆคนทำกัน เฮ้ย การช่วยตัวเองมันดีนะ มันช่วยลดมะเร็งต่อมลูกหมาก อืม ใช่ครับ ใช่ มัน มันอาจจะลดตามงานวิจัย แต่สมองของคุณอ่ะ อืม มันเสียนะ อืม โอเคแหละ คุณลดการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่ว่าสมองคุณก็แย่ขึ้นทุกๆวันอ่ะ อืม มันมีได้ก็มีเสีย แต่ถ้าคุณเลิก และคุณกลับมาช่วยตัวเองอย่าง healthy ดีกว่า อืม ถ้าคุณไม่อยากเลิกนะ กลับมาช่วยตัวเองแบบ healthy เนี่ย ผมคิดว่าสุขภาพจิตของคุณมันจะดีขึ้น เพราะว่าทางที่ยากลำบาก จะทำให้คุณเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ Stay hard ครับ